สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับสัตว์เขาของแก่นของแก่นครับผมวันนี้จะมาพาไปดูตัวอะไรเอ่ยคีบบ้านนั่นเองอ่ะคีบบ้านั่นเองเย้อ่าน้องคนนำชมเลยครับหนูยักษ์อืหนูยักษ์แห่งทวีปอะไรเอ่ยทวีปแอฟริกาแอฟริกันนะคะครับแล้วมากับใครบ้างวันนี้กับแม่กุ่มนะคะกับแม่กุ้งแล้วก็กับ โอเคแล้วเราเราจะพาไปดูลิงอุหูตังเพื่อนทังคันกันไปเดินครับอือไปเลี้ยวขวาได้ครับโอ้โหอุลาหูตังครับนี่คือสวนของคาพิบา่านะครับ อาพีาอาศัยอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงพามาดูคอพีอาวันวันนี้พ่อมเอาสวนสัตว์เลยนะครับไม่มีใครเลยนอกจากเราสามคนครอบครัวัน น่งีก็ไจ,จะไม่มีจ,กจักรยานไปยอดคะมีสีเหลืองเหียวดำาบนี่ไงครับน่ารักไหมครับโอ้โหมาแล้วครับโอ,โ,โอ้โหโอ้โหแอคชันได้เลยนะบอกคุณเขาเรียกเราว่าเลาอะเห็นตัวเองไหมอะไล้วครับ